ศักดิ์ ทีมงานบ้านฮักเฉพาะกิจ บ่ได้ลงคลิปโดนนะ บ่มีคลิปลงเลย วันที่สองเจอกันครับ อยู่ปากทางบ้านเก่า ชลบุรี จะไปอยู่ครับ วันที่สอง วันที่สอง วันที่สาม ไปสองมื้อ คันบ่ได้เข้ากะดึกวันที่สี่ก็สิไปอยู่ ไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปหาน้องอุ๋งอิ๋ง วันที่สองเจอกันครับ สองสาม พ้อกันแน่นอน เป็นเดือนกว่าสิพ้อกัน เดือนกว่าเนาะครับ ทัวร์อีสานแล้วขึ้นมากรุงเทพ สามมื้อพอ สอง สาม สี่ วันที่สี่นี่อยู่ตลาดกิมซ่า รังสิต วันที่สองวันหยุดนี่คนสิหลายอยู่ดอก อยู่ปากทางบ้านเก่า บ้านเก่าชลบุรี บ่ไกลบ่ไกล ป๊าด สวัสดีคนดูเจ็ดสิบเอ็ดท่านนะครับ ขนาดบ่ได้ลงคลิปเลยนี่ มีคนเข้ามาเบิ่งปานนี้ นึกว่าสิลืมช่องเติ่งศักดิ์ทีมงานบ้านฮักเฉพาะกิจแล้ว สวัสดีคนดู เก้าสิบแปด ท่าน สองสาม วันหยุด ม่วนครับ อยู่แถวชลบุรี สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นอยู่แถวนั้น ไปให้กำลังใจกันหลายหลายครับ รอเป็นเดือนครับ บ่มีงานแถวกรุงเทพครับ มีแต่งานแถวภาคอีสาน เดือนกว่ากว่า ได้แต่เบิ่งคลิปล่ะครับ ทาง YouTube ช่องพ่อกานต์ชัย ช่องสาวน้อย ช่องเสี่ยนนท์แหน่ หลายหลายช่องเนาะครับ ลำเพลิน Official ไปเบิ่งติดตามนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ช่วยสนับสนุน วันที่สองสิไปแต่วันอยู่ดอก ไปประมาณห้าโมงกว่ากว่า เพราะบ่ บ่ได้เฮ็ดงาน วันหยุด วันอาทิตย์ ปากทางบ้านเก่า ชลบุรี สวัสดีคุณเดช เกิดสมบูรณ์ ทักทายกันหน่อยครับผม บ่ได้ไลฟ์เป็นเดือนกว่าแล้ว เทิงบ่ได้ไลฟ์เทิงบ่ได้ลงคลิปพร้อม พบพ้อกันครับ เราไม่เจอกัน นานแล้ว สี่ไปไหมครับ วัน วันที่สี่ผมบ่ได้ไปครับ ผมเข้ากะดึกครับ ผมอยากไปอยู่ครับวันที่สี่ครับ อยากไปเทิงสามมื้อครับ ไปแต่วันที่สองกับวันที่สามครับ หยุดแต่สองสามครับ หยุดแต่สองสาม วันที่สี่ก็อยากไปอยู่ คันเข้ากะเช้าผมก็สิได้ไปอยู่ครับวันที่สี่ แต่ว่า เข้ากะดึกนี่ติไปบ่ได้ ไปส่ำที่ไปได้ครับ ในใจก็อยากไปซุมื้อนั่นล่ะครับ เบิ่งหน้าที่การงานเราเนาะ ว่าไปได้หรือไปบ่ได้ ไปรถอะไร วิ่งผ่านหน้าโฮมโปรไหม ไปนำบ่าวโชคครับ บ่าวโชค รัตนบุรี สวัสดีคุณบัวลอย ทิพย์เกษร สวัสดีครับ มื้อวันที่สองก็ไปนำบ่าวโชคครับ แล้วก็ บ่าวโชค บ่าวโทน ไปนำกันครับ ไปกับทีมงานบ้านฮัก ครับ ไลฟ์นี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ผมเฮ็ดงานก่อนครับ เข้างานก่อนครับ เดี๋ยวสิบ่ทันงาน มาไลฟ์ อันนี้ซื่อซื่อครับ